ชนะมาครั้งหนึ่งนะครับเพชรศิริในขณะที่เด่นเพชรเนี่ยกับประเภท
นี่หลายคนบอกว่าเปอร์เซ็นต์สูงแชมเปี้ยนที่ว่างในรุ่นฟลายเวทนะครับของพายทีวีรับเงินรางวัลถึง หนึ่งแสนเลยนะครับพี่บอล
ครับ โอ้โห อาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหา
ขวากับขวาแล้วครับ ขวากับซ้ายนะครับนี่เลยฝ่ายน้ำเงินเด่นเพชรก็มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วก็มีศอกซ้ายที่เกมเริ่มเปิดกันแล้วนะครับออกกันหนักๆทั้งคู่ครับ
แม้ว่าเพชรศิริก่อนหน้านี้เคยชนะมาสองครั้งที่รังสิตครั้งหนึ่งแล้วก็ที่ราชดำเนินแห่งนี้ครั้งหนึ่งครับแต่ภาคที่สามไม่ง่ายแน่ครับไม่งั้นทีมงานเพชรยินดีไม่จัด
อ่านี่ครับอือหือ โอ้ย พยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับด้วยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับอาศัยความแข็งแรงนะครับเพชรศิริไม่รีบนะครับชกในเกมตั้งรับโอ้ยเอาละครับแต่ว่าไปรับเยอะไม่ได้นะครับตั้งรับก็ต้องโต้ด้วยนะครับมาหนักๆแรงๆแล้วนะครับเพชรศิริทั้งแข้งทั้งเข่าในนี่เหนียวนึบนะครับแข็งแรงกว่าด้วยครับ
ผลตีไม่ได้นะครับ
ฮะนี่ครับโอ้ยสายไปครับอ้าวนายเด็ก
เริ่มจะชิงเดินด้วยซ้ายนั่นแม่นนะครับต้องเดินนะครับพยายามจะชิงเดิน อ่ะมาดูนะครับซ้ายซ้ายที่ว่าจัดจ้านต้องขยันออกครับ
อ่ะนอกกับในนอกกับในครับอ้าวเด้งตีไปกรรมการดีดเชือกออกมาครับอ้าวตีไปครับตีคืนมาอ่าเน้นหนักที่ในอย่างเดียวครับยุบยุบย่นนิดเดียวไม่ได้ครับ
ห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้อง
แล้วนะครับทีมงานของเด่นเพชรเองก็บอกว่าให้เดินเบียดนะครับปล้ำในตีเข่าสู้มาดูว่าฝ่ายแดงเพชรศิริ ดูจังหวะการกดแขน
ยกที่สี่นะครับเดินเหมือนเดิมครับเพชรศิริอ่ายืนคุยยืนคุยไม่ได้ครับ เด่นเพชรประเภทมหาฝีมือจัดอ้าว
คู่นี้ดูเหมือนใครเดินเปิดเกมนี่ว่ามันจะค่อนข้างจะได้เปรียบแล้วครับ
โอ้ดูว่าเพชรศิริเองก็แข้งขวานี้ออกได้หนักๆนะครับแต่จะลืมแข้งหรือเปล่านะครับจะไปเบียดไป
ครับเสียโบ๊ทจัดให้ครับศึกเพชรยินดีอ่าเตะล่างในในอาจจะมีจังหวะได้ซ้ายนะครับ
ออกมาผ่อนเกมนิดนึงครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเด่นเพชร แผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอามาแต่ละเม็ดนั้นออกได้หนักๆแรงๆดูว่าไม่ปะทะดูว่า
ได้น้ำหนักดีเหลือเกินครับ อ่ะเดินมาครับ
กว่าครับ โอ้ย มาครับนี่ครับวันนี้แก้มือล้างตาได้สำเร็จนะครับโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับเด่นเพชรดาบทิศบางรักพักแป๊บ